เพราะเถ้าแก่น้อยเลิกขายเกาลัด จึงเปลี่ยนจากเศรษฐีร้อยล้าน สู่เศรษฐี พันล้าน หลายคนน่าจะรู้จักคุณต๊อบอิทธิพัฒน์หรือต๊อบเถ้าแก่น้อยกันอยู่แล้ว น้อยคนที่จะรู้ว่านอกจากสาหร่าย คุณต๊อบทำธุรกิจขายเกาลัดด้วย สมัยเรียนคุณต๊อบเป็นเด็กที่ถูกมองว่าไม่เอาไหน เนื่องจากเป็นเด็กติดเกมหนักมาก ขณะนั้นคุณต๊อบมีความสุขมาก แต่เขาแทบไม่มีทรัพย์เลย จนกระทั่งมีคนให้ความสนใจกับไอเทมในเกม คุณต๊อบเลยปิ๊งไอเดีย เล่นเกมเพื่อพัฒนาตัวละคร สรรหาไอเทมในเกม และเขาขายมันให้คนที่ต้องการด้วยราคาที่คนซื้อพร้อมจ่าย ต่อมาเขาก็นำเงินที่ได้ไปลงทุนในธุรกิจต่างๆ ทั้งขายเกาลัด ลำไยอบแห้ง และสาหร่าย แต่เมื่อเขาวิเคราะห์แล้ว พบว่าสิ่งที่ตอบโจทย์โลกที่สุดคือสาหร่าย เขาจึงมุ่งมั่นผลิตสาหร่ายเพื่อส่งเข้าร้านเซเว่นอีเลฟเว่นให้ได้ โดยยอมแพ้ แม้กระทั่งต้องยอมปิดธุรกิจเกาลัด แม้ว่าธุรกิจเกาลัดจะสร้างรายได้ให้เขาเดือนละล้านกว่าบาท สุดท้ายการตัดสินใจของคุณต๊อบก็ทำให้คุณต๊อบขยับจากเศรษฐีร้อยล้านมาเป็นเศรษฐี พันล้านได้ เรื่องราวของคุณต๊อบสอนอะไรเราหลายอย่าง แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เขาสอนว่าการทำในสิ่งที่ตอบโจทย์เราอาจจะให้แค่ความสุข แต่การทำในสิ่งที่ตอบโจทย์โลกให้ทั้งความสุขและให้ทรัพย์